ดีแม็กเครื่อง สองพันห้า นะคะ ก่อนยกเมื่อกี้พี่บอกว่ามีการเข้าเกียร์ยากใช่ไหม
อ่าเข้าเกียร์ยากใช่ครับ เข้าเกียร์ยาก
เข้ายากเกียร์ไหนบ้าง
เข้ายากเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอย
ลองเข้าดูคัดๆใช่ไหม
ใช่ครับมันเนี่ย
หนึ่งกับถอย
มันจะจริงๆอะมันคือมันจะดันไม่ไปเลยต้องกลับมาแล้วก็ใส่สองก่อน แล้วค่อยเข้าหนึ่ง
มีอาการนี้อาการเดียว
อ่า อาการเดียวแล้วก็แล้วก็เกียร์หนึ่งไหล ไหลไปแล้วคลัตช์มันจับ มันกลับเลย แล้วก็ดึงเกียร์กลับไม่ได้
อืม อืม
ครับผม
ดีแม็กเครื่อง สองพันห้า นะคะ บูท สี่สิบ เมื่อกี้คุณลูกค้าไปลองรถเป็นไงบ้างคะ คลัตช์ลื่นไหม
ไม่ลื่นครับ นิ่ม ถูกใจเลย <chuckles>
ความนิ่มตอนที่ใส่มาตอนแรกค่ะ ก่อนยกกับตอนนี้ต่างกันเยอะไหม
เอ่อ คนละเรื่องเลยครับ อันเนี้ยถ้าเป็น feel ถ้าเป็น feel อันนั้นก็คือเหมือนอันเนี้ยคลัตช์เดิมเลย
อ๋อ
นิ่มเหมือนคลัตช์เดิม ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้พี่ปั๊มเดิมใช่ไหมคะ ไม่ใช่ปั๊มโมนะ
ปั๊มปั๊มเดิมบนล่างเลย ครับผม
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์นะคะ ตอนแรกที่มาบอกว่าเข้าเกียร์ยากใช่ไหมแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ ง่ายครับง่าย
ตอนแรกที่มาเข้าเกียร์ยากเกียร์ไหนบ้างนะ
อ่าเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอย
หนึ่งกับถอย ตอนนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ง่าย
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลย
ง่าย
เอา
โอเคกว่าเก่า
ลองเดินหน้าถอยหลังดูพี่ ตอนแรกมาก็สั่นแรงเนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็ไปลองมา หนูว่ามีนิดๆนะ แต่สำหรับลูกค้าว่าสั่นไหมต้องลองดู สั่นไหมพี่สำหรับพี่อะ
ผมว่าปกตินะ
มีนิดนึงอะเนาะ
ก็นิดเดียวครับถ้า
ก้อนอะ อืม
คือก้อนก็อย่างเงี้ยผมว่ามันน้อยมากเลยนะ
อืม ใช่ ก้อนปกติมีเต้นมีสั่นอยู่แล้ว แต่สำหรับลูกค้าถ้าเทียบจากของเดิมที่มาต่างกันเยอะ
ใช่ ต่างเยอะเลยครับ ต่างต่างเลยแหละ ก็คือตอนของเดิมที่มาคือถ้าออกออกโดยยังไม่แตะคันเร่งคือเต้นตึ้ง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 ไปเลย
อืม
ครับ
โอเคค่ะพี่
แต่อันนี้คือคือเหมือนปกติ
มา อันนี้มาจากแถวไหนคะ
ผมมาจากอ่าปลายบางนนทบุรี
อ๋อ